สวัสดีสุภูสุขคนจ้า วันนี้จะมาทำไข่นึ่ง เราไม่ทอดนะคะ เราจะตีไข่สี่ฟอง ดูก่อนว่าจะสี่หรือห้าฟองดี ตีไข่ใส่กล่อง ใส่กล่องแล้วปิดฝาปรุงรสแล้วก็เอาไปนึ่งนะคะทุกคน เดี๋ยวน่าจะใส่ เป็นห้าลูก เดี๋ยวเราปรุง ใส่ซีอิ๊วไม่ต้องเยอะเพราะว่าเราจะใส่หลายอย่าง ใส่เกลือลงไปนิดหน่อย เกลือนะคะเกลือ น้ำมันหอย เราใส่แตงกวาแล้วก็ ขึ้นฉ่ายลงไปแล้วก็ชูรส แค่นี้ ตีตีตีให้เข้ากัน เราทาน้ำมันรอบๆกล่องแล้วนะคะทุกคน ประมาณนี้ เราก็ตักฟองออก ใส่น้ำมันไปนิดนึง ตักฟองออก เวลาเรานึ่งเราจะ มันถึงจะไม่เป็น เป็นบ่อๆเป็นหลุมๆนะคะทุกคน เสร็จแล้วก็ปิดฝา ได้ที่แล้ว โอเคแล้วสำหรับ แค่นี้ไข่ห้าฟอง เราต้มน้ำไปแล้วนะคะ อ้าวแผ่นลง โอ๊ย เสร็จแล้วเราลงไปเลย ปิดฝาจ้าแล้วมาดูกันอีกทีหนึ่ง ผ่อนไฟ เพราะเราทำร้อนแล้วโอ๊ยดับอีกแล้ว รอดูอีกทีหนึ่งจ้า